โอเค ต้นไม้ว่ายังไงผมมีทารอนนะต้นไม้โอ้แล้วยิงโคตรแรงครับ ตอนนี้มีทารอนแล้วนะ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่นะ ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ เอายังไงยังไงลูเมียจังหวะนี้ต้นไม้ ต้นไม้แล้วผมยิงฟรียิงฟรี skill หนึ่งยัดเข้าไปแตก เรียบร้อยครับวันนี้คีล่ามีโจ๊กเกอร์ลูเมียแล้วผม ulti ยัดเข้ามาแล้ว flick ตามเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบได้ quad kill อีกรอบแล้วนะครับ อันนี้คือ rank แบบ ยี่สิบ กว่าดาวนะ ดาวสูงสุดเนี่ยสี่สิบกว่าดาวแล้วนะครับ อันนี้นะเกมนี้นะ โอ้โห มีแก๊กบอกว่าฮายาโปครับ <laughs> ผมไม่ได้โปนะ ผมไม่ได้โปนะ คือจังหวะมันได้จริงๆเมื่อกี้คือเราแบบยิงต้นไม้อะด้วยทารอนนะ มันยิงยิงยิงเรียบร้อยครับหนึ่ง kill บัตเตอร์ไฟแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ออกไม่ได้แล้วบัตเตอร์ไฟนะครับ ออกไม่ได้แล้วผมลำมาแล้ว flick เข้ายัดเข้าไปด้วยนะเมื่อกี้ ได้มาอีกสองเป็นบัตเตอร์ไฟนะ เหลือสกัดอยู่ เหลือสกัดอยู่ แทงแทงให้หน่อย แทงหน่อยฟาเรนอ่า แล้วยิงยิงต่อไปต่อต่อต่อสามสี่ครับโจ๊กเกอร์ โอ้โห ได้ quad kill มานะ ช็อตนี้นะครับ อ่ายังไงบัตเตอร์ไฟเอนโซโอ้โห เยอะจังอุ้ย แบบนี้สวย แบบนี้สวย ผมหนึ่งแล้วลำยัดเข้าไปอีกครับ ยัดเข้าไปอีกรอบ โอ้โห แตกไปโจ๊กเกอร์ลำจังหวะนี้สวยมากอ่าแล้วมีใครทำอะไรผมได้แบบนี้ ยังไงบอลดัมกันให้อยู่นะครับ แล้วผมก็ยิงครับ ยิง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 ต่อไป ยิงต่อไป เรียบร้อยแตกไปครับเอนโซครับ เหลือบัตเตอร์ไฟครับตอนนี้ตัวเดียวครับ เอ้ย เหลือบัตเตอร์ไฟกับคีซี่ ฝั่งเขาตายสองนี่หว่า เหลือ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มากับฮีโร่ Hayate นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำกันเลยนะ หลังจากที่เคลียร์ creep ล่างเสร็จเนี่ย เราก็จะวิ่งไปหา gank สักหน่อยนะครับ เพราะว่าเลนกลางเนี่ยดูเหมือนจะมีการบวกกันนะ อ่า เห็นคีซี่ low แล้วนะเมื่อกี้เราก็จะวิ่งมาเลยนะครับ กดสองเข้ามานะครับ แล้วก็ยิงยิงยิงครับ ตอดไปก่อนครับ เรียบร้อยครับคีซี่ครับหนึ่ง kill แรกครับ และเอนโซก็ตายไปครับ หลังจากนะครับเคลียร์ creep เสร็จเนี่ย อ่า เอ้ยไม่ใช่ หลังจากไป gank เสร็จเราก็วิ่งมาเคลียร์ creep ก่อนนะ มันเป็นธรรมดานะครับของการเล่น carry นะ หรือว่าเราจะไม่ไป gank ก็ได้นะ เรายืนรับเลนก็ได้นะ มันแล้วแต่ แต่ถ้าแบบเป็นฮายาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวขาตายอ่ะ ผมก็เลยแบบ เออ เดินไป gank บ้างอะไรอย่างงี้นะ อ่า ก็ จังหวะนี้เพื่อนมานะ ผมก็พยายามแบบ ulti ยัดเข้าไปเลยนะ เพราะว่าแรดไถไปแล้ว ก็ได้มาอีกหนึ่ง kill ครับ เป็นสอง kill แล้วนะครับตอนนี้ เก็บ creep ไปเรื่อยๆครับ เอนโซก็เกี่ยวอยู่ อ่า คิซี่ยกเรานะช็อตนี้ ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้นะ เราก็พยายามดูให้ อ่า ช่วยเพื่อนตีมังกรท่านหน่อย ถ้าได้มังกรนี่คือสวยเลย เอ้ย เรียบร้อยครับช็อตนี้ครับ ยังไงบอลดัมตายไปแล้ว ผมยิงยิงแล้วยิง อ่า สกัดมาเติมนะ แล้วยิงไปอีกครับ ยิงเรื่อยๆนะ พยายามยิงแล้วก็โดดออกหาหาที่ยิงให้ได้นะ อันนี้คือโดนบัตไหลไปแล้วนะครับ ผมก็พยายามยิงแล้วเมื่อกี้มันไม่ไหวจริงๆนะ ก็ต้องกลับมาแล้วมาเคลียร์ creep ต่อนะครับ พยายามอย่าตายถ้าเราเล่น carry เนี่ย เป็นตัวที่ต้องจ่าย damage ให้เพื่อนนะครับ ต้องจ่าย damage ให้เพื่อนนะ อ่า แล้วก็ต้องมีของซะหน่อยนะ ถึงจะยิงแรงนะครับ เกมนี้ก็มาชนกับโจ๊กเกอร์นะก็หนักหน่อยนะครับอ่ายังไงโจ๊กเกอร์ ulti มาแล้ว ulti มาแล้วงัดมาครับจังหวะนี้ผม ulti ยัดเข้าไปเลยแต่ว่าผมตายนะเพราะว่าเลือดผมเหลือนิดเดียวเองนะเมื่อกี้โจ๊กเกอร์ก็กันกายภาพได้ด้วยนะ skill สองของเขา ช็อตนี้เราก็ตายไปแล้วบัตมาเลนบนอย่างนี้ยังไงยังไงโอเคครับเสียไปนะฟอเรนติโนนะครับที่เป็นป่านะเสีย buff ฟ้าไป ข้างล่างมีคิซซี่ลงมารับเลนด้วย รองเท้าเราออกนะเราก็ดูจากสถานการณ์นะว่าจะออกเป็นรองเท้าอะไรถ้าเป็น damage หนักๆอะไรเงี้ยออกเป็นรองเท้ากัน damage เลยก็ยังได้นะครับ ไม่ตายตัวเสมอไปนะออกตีเร็วๆก็ได้เอ้ยบัตมาแบบนี้ยังไงยิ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 งเรียบร้อยครับบัตครับ อ่าหมดแล้วบัตคือถ้าเข้ามาพลาดแล้วเนี่ยโอกาสออกค่อนข้างยากนะยังไงครับเอนโซหมดเหมือนกันแรดเอ้ยทำไมไม่เอาแรดอ่าแรด flick ไปแล้วไถครับช็อตนี้ วับแดงครับวับแดงเกิดด้วยของฝั่งเขานะแล้วก็เก็บได้เก็บไปครับโจ๊กเกอร์หวานเจี๊ยบเลยข้างล่างบอกว่าเอ้ยไม่มีใครมายุ่งกับกูโจ๊กบอกหวานเจี๊ยบมีคิซี่ด้วยนะครับข้างล่าง อืมแล้วก็หาตังไปหาป้อมบนแล้วกัน ว่าป้อมล่างน่าจะไม่ได้แล้ว สกัดยังไงจะรับหรือเปล่าสกัดยังไงจะรับหรือเปล่าจะรับหรือเปล่าบอดัมฝังไปจังหวะนี้แล้วผมก็รีบตีป้อมเลยนะครับอ่า skill หนึ่งยิงยิงต่อต่อไปพยายามแบบอ่าอ่าอันนี้ตีควรตีป้อมออกให้เพื่อนก่อนนะจริงๆนะอ่าแล้วผมลำมาเลยครับช็อตนี้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับหนึ่ง kill ครับเป็นเอนโซครับโอ้แล้วบัสสับไหลมาเลยนะแล้วป้อมไม่แตกด้วยนะครับข้างบนข้างล่างแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโจ๊กเกอร์นะที่เอาไปกับคิซี่นะ บัสยังไงบัสได้หรือเปล่าบัสยังไงเอ้ย flick ออกนะครับบัสไม่ได้ kill นะช็อตนี้นะ ผมก็ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสองนะถ้าเล่น carry เราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับที่จริงแต่ว่าเกมนี้อ่ะอ่ามันดูบางจังหวะมันมันน่าเล่นแล้วก็แบบมันเล่นได้นะครับ ฮายาเนี่ยมันเก่งตรงที่ ulti มันเวลาลำเนี่ยมันโดนเป็นแบบ skill หมู่เลยนะครับหลังเกมเนี่ยมันมีอยู่หลายช็อตนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวก็รอดูเลยหลังเกมมันแบบลำโหดมากครับ อ่าอันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะสำหรับผู้เล่นนะครับที่จะเล่นฮายานะก็เป็นแนวทางให้นะครับอันนี้ก็ สามสิบสี่สิบ ดาวได้นะครับประมาณสามสิบกว่าดาวนะครับ ก็เยอะสุดก็สี่สิบกว่าดาวครับเกมนี้ อ่าป้อมบนแตกแล้วนะผมก็บอกว่าฉีไปรับล่างให้หน่อยอะไรเงี้ยอ่า ฟาร์มคลิปเรื่อยๆครับหาเก็บตังค์ไปนะตอน late แล้วก็โอเคอยู่อ่าผมมีทารอนแล้วตอนนี้ข้างล่างสกัดดันยาวเลยเว้ยเฮ้ย สกัดดันยาวเลยเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ยังไงปิดหน่อยปิดหน่อยปิดสกัดหน่อยอย่างเงี้ย อ่ามาแล้วยังไงสกัดรอดหรือเปล่าอย่างนี้อ่าผมเดินหาเลยครับเดินหาเลยครับ โอ้โหวิ่งรอดซะด้วยอ่าตีไปก่อนนะตีไปก่อนแล้วยิงครับอ่า skill หนึ่งอย่าพยายามอย่าใช้มัวนะครับอย่าพยายามอย่าใช้มัวนะอ่ายิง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 ไปก่อนพยายามดูเป้าหมายให้ดีนะ ตีจังหวะนี้ยังไงเอนโซเกี่ยวตอนนี้ผมได้มาห้า kill แล้วนะครับได้มาห้า kill แล้วนะอ่ายิงเช็คใน map ในพุ่มเผื่อมีนะป้อมไม่เป็นไรนะเราเน้นคนไว้ก่อนแบบป้อมเราเอาคืนได้นะครับถ้าแบบไม่ใช่บาแลกอะนะ อ่าผมก็วิ่งมาบนเห็นว่ามันมีคลิปมาชนเลนนะครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับทุกคน ก็ชิ้นแรกเป็นทารอนนะครับ ชิ้นที่สองเนี่ย ผมออกเป็นอ่า คลินะครับ คลิที่แบบอ่าตีไวนะ แล้วก็ตามด้วยขวัญขวัญ slow นะครับ ตรงกลางน่าจะมีประเด็นครับ อย่างนี้ผมก็วิ่งมารับเลย วิ่งมารอเติมเลย ข้างบนให้ป่าไปแล้วกันนะ ปล่อยให้ฟอร์เรนเขาแบบรับเลนไป เอนโซมาแล้วเห็นผมไม่ได้เลย อยากเกี่ยว อยากเกี่ยว อ่ามีสกัดเข้าข้างบนครับ ผมก็จะวิ่งไปรับคลิปเหมือนเดิมนะครับ wave เข้าในคลิปเนี่ยอย่าพยายามอย่าให้เข้าป้อมนะเข้าป้อมนี้คือแบบ เขารวยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ป้อมแตกนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเรารับ wave เนี่ยเรารับคลิปเนี่ยเราจะรวยมากนะตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่ สิบเจ็ด ต่อ สิบสี่ ต่อ เจ็ด นะครับ ฝั่งเราได้ สิบสี่ ฝั่งเขาได้ เจ็ด นะ อ่าจังหวะนี้ยังไงยังไง จะได้บวกหรือเปล่า โดนฝังแล้วหนึ่งเอนโซโดนฝังแล้วผมยิงยิงยิงเรียบร้อยครับหนึ่ง kill บัตเตอร์ไฟแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ออกไม่ได้แล้วบัตเตอร์ไฟนะครับออกไม่ได้แล้วผมลำมาแล้ว flick เข้ายัดเข้าไปด้วยนะเมื่อกี้ได้มาอีกสองเป็นบัตเตอร์ไฟนะเหลือสกัดอยู่เหลือสกัดอยู่แทงแทงให้หน่อยแทงหน่อยฟาเรนอ่าแล้วยิงยิงต่อไปต่อต่อต่อสามสี่ครับโจ๊กเกอร์โอ้โหได้ quad kill มานะช็อตนี้นะครับก็คืออ่า ulti มันไม่ถึงนะเมื่อกี้นะถ้า ulti ไม่ถึงเราสามารถใช้ flick อะ flick ตามไปด้วยได้นะครับเหมือนช็อตเมื่อกี้เลยนะก็คือ ulti ยัดเข้าไปแล้วก็อ่าใช้ flick เนี่ยตามไปได้เลยนะเหมือนแบบอ่าถ้าเขา flick หนีอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบหนึ่งหนึ่งยืนเลนหนึ่งหนึ่งกับไวโออะไรเงี้ยนะถ้าเราแบบอ่าอ่า ulti ยัดไวโอเงี้ยไวโอมัน flick ออกเงี้ยเราก็ flick ตามไปเลยนะ ulti เราจะไม่หยุดนะมันก็ยัง run อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอนโซเกี่ยวมาครับจังหวะนี้ยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอ่าตอนนี้ผมรวยมากเลยนะตอนนี้ นะครับมีของสองชิ้นแล้วนะครับ อืม เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep ไป dark กำลังจะเกิดครับอีกเจ็ดวิครับ ผมก็เรียกเพื่อนเลยมาเอา dark มา dark ก่อนเลยจังหวะนี้มาเอา dark ก่อนเลยนะเช็คพุ่มไปก่อนไม่มีใครนะเอ้ยบัตเตอร์ไฟสกัดว่ายังไงสกัดว่ายังไงยิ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 งเข้าไปครับยิงเข้าไปแล้วผมโดนเกี่ยวนะผมต้องถอยออกมาก่อนนะช็อตนี้ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งกล้าเข้าตอนนี้ก็คือได้ fight แน่ครับ อ่าฟอร์เรนก็เอา dark อยู่เฮ้ยยังไงครับตรงนี้ ว่ายังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราก็น่าจะได้ dark แหละเพราะว่าไม่มีใครไปกวนฟอร์เรนนะฟอร์เรนลำ dark อยู่นะครับ เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งอ่าโจ๊กเกอร์ flick ออกอุ้ยอันนี้ผมโดนอะไรเนี่ยโดนสกัดทุบนะครับ เลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ สงสัยคงต้องกลับก่อนแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเลือดครึ่งหลอดเนี่ยเราไปโดนโจ๊กเกอร์ตีเนี่ยเราอาจจะแตกได้นะก่อนกลับก็ขอหาเงินเพิ่มสักหน่อย ตอนนี้เลือดครึ่งหลอดนะครับ แต่บอลดัมเนี่ยอ่าฝั่งเราเนี่ยเป็น roam ที่แบบออกอ่าฮิวให้อยู่นะก็คือเราแบบสามารถอ่าเด้งเลือดนะครับโดยที่บอลดัมฮิวให้นะครับอันนี้ผมก็ลงมาแดงก่อนไม่กลับนะสรุปแล้วไม่ได้กลับนะเพราะว่าลงมาวับก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปขึ้นนะเลนล่างข้างบนฉี่ไปรับ wave กับอ่า สกัดนะครับ แต่สกัดก็หลอยป้อมไปได้เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้เงินนิวา ยังไงครับ จังหวะนี้จะได้เล่นไหม บอลดัมว่าไง บอลดัมว่าไง อันนี้ผมยิงไปก่อน skill หนึ่งตอดยัดเข้าไปครับ ไม่โดนใครนะ อ่า คือแบบพยายามยิงไปก่อนนะ อันนี้ ulti ยัดบัตเลยครับ ให้บัตตายไม่มีใครไหลแล้ว อ่า ยิงยิงยิง เรียบร้อยหรือเปล่าครับแบบนี้ อุ้ย สกัดโดนฝัง โดนฝังแล้วครับ ตอนนี้ อ่า เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อน เดี๋ยวคลิปดันเข้าแล้วจะได้จบได้ อ่า สกัดเจ็บครับ กลับบ้านไป เคลียร์คลิปครับ รีบเคลียร์ครับ รีบเอาป้อมครับ เพราะว่าไอ้ตัวม่วงเราเนี่ยกำลังเข้าป้อมแล้วนะ อ่า ตีป้อมไปครับ จะได้หรือเปล่า ป้อมกลาง เอนโซเกี่ยวนะ ผมก็สองออกมา แล้วเขายังยกผมไปงัดอีกนะครับ แล้วผมยิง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 ต่อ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 ไปครับ ไม่ตายนะ สงสัยจะไม่ได้ป้อมกลางนะ แต่น่าจะได้ป้อมล่างแทนครับ เอ้ย สกัด สกัดยังไง อันนี้คือเขาไม่ถึงตัวผมนะ เขาถึงตัวผมได้ยากมากครับ เกมนี้ นอกจากจะดักพุ่มเท่านั้น หรือว่าผมพลาดเองเท่านั้นนะ อ่า มังกร มังกร มังกรก่อน มังกรก่อนกลับ อ่า ลำไปเลยแล้วกันนะ ลำไปเลย จังหวะนี้ลำไปเลยแล้วกัน อันติเราแบบ เอ้ย สกัดมาไม่เอาแล้วแบบนี้กลับกลับกลับฟอร์เรนนะครับ บอกฟอร์เรนกลับก่อน อ่า เราต้องมา warp ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแบบมีคนแอบ เอ้ย ฟอร์เรนปาดอกว่าวไปหนึ่ง ยังไงเลือดเหลือนิดเดียวแต่สกัดเลือดเต็มหลอดแล้วฟอร์เรน ulti ยัดสวนครับ แบบนี้ลำ โอ้โห เลือดเด้งขึ้นมาแล้วเลือดสกัดหายไปเป็นน้ำเลยครับ เรียบร้อยครับฟอร์เรนครับ kill สกัดไปได้นะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ถ้าเขาหนีเขารอดแล้วนะ แต่เขาวิ่งไปนะครับ แล้วก็โดนบัตเตอร์ไฟครับ สับไปเรียบร้อยครับ สกอร์เราก็ kill ไปเก้าครับตอนนี้ แล้วก็ตายไปสองได้ assist เก้านะครับ สกอร์ทีมก็อยู่ที่ยี่สิบสี่ต่อเก้าครับ อ่า ยังไงบัตเตอร์ไฟเอนโซ โอ้โห เยอะจังเฮ้ย แบบนี้สวย แบบนี้สวย ผมหนึ่งแล้วลำยัดเข้าไปอีกครับ ยัดเข้าไปอีกรอบ โอ้โห แตกไปยกเกอร์ ลำจังหวะนี้สวยมาก อ่า แล้วมีใครทำอะไรผมได้แบบนี้ ยังไง บอลดัมกันให้อยู่นะครับ แล้วผมก็ยิงครับ ยิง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  ยิงต่อไป ยิงต่อไป เรียบร้อย แตกไปครับ เอนโซครับ เหลือบัตเตอร์ไฟครับ ตอนนี้ตัวเดียวครับ เฮ้ย เหลือบัตเตอร์ไฟกับคีซี่ ฝั่งเขาตายสองนี่หว่า เหลือสาม เหลือสาม เอาบอลดัมไล่ ไล่ไหม บอลดัมไล่ไหม งัดไหม งัดไม่ถึงครับ คีซี่ flick ออกมานะ อ่า ผมก็ดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน รับเพื่อน รับเพื่อน เผื่อเขาไล่เพื่อนเรานะ ไปดูตรง Dark Slayer ครับ ตอนนี้นะครับ เตรียมเอา Dark เลย แล้วก็เตรียมจบนะครับ พยายามอย่าเอาหน้าไปรับ damage นะครับ ถ้าเราเล่น อ่า carry นะ ต่อให้เพื่อนโดนก่อน เพื่อนใกล้ตายอย่างเงี้ย ค่อยเข้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ อ่า ลามมาแต่บอสทำฝังไว้ครับ เตรียม skill หนึ่งไว้เลย ยิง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 เรียบร้อยครับคีซี่ครับ สกัดว่าไง สกัด สกัดว่าไง skill หนึ่งยิงไป ไม่โดนนะ โจ๊กเกอร์เมื่อกี้นี่ ulti ผมนะครับ แต่ว่าผม skill สองหลบมาได้นะ ก็โดน creep ไป บัตเตอร์ไฟมาแล้วจะสับผมไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ เตรียมตัวครับแบบนี้ครับ เตรียมตัวแตกครับบัตเตอร์ไฟ อ่า บัตเตอร์ไฟครับ ยังไงเอนโซยังไง ยังไง ไปไหน ไปไหนเอนโซ อ่า เอนโซก็ออกไปได้นะครับ อันนี้ก็คือ late แล้วนะครับสิบสองนาทีแล้วนะเริ่มมีของกันแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้ต้องไปเอา dark นะครับช็อตนี้ จำไว้เลยนะครับว่าเล่น carry เนี่ยต้องจ่าย damage ให้ได้เยอะที่สุดนะพยายามอย่าตายนะครับตายให้น้อยนะครับแล้วก็จ่าย damage ให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยมัน damage แรงนะครับว่ามันเป็น carry นะครับแต่กว่าจะเกิดก็นานอยู่เหมือนกันนะต้องมีคนเลี้ยง นะเป็น roam เลี้ยงอย่างนี้นะครับถ้าเป็น Hayate เนี่ยผมก็ ส่วนมากจะหยิบ Hayate มาเพราะว่ามันเลี้ยงตัวเองได้นะอันนี้แตกไปครับเอนโซ มาเกี่ยวแบบนี้เอนโซเป็น roam นะเอ้ยยังไงบัตเตอร์ไฟสับผมซะด้วยแล้วผมโดดออกมาแล้วยิงสวนไปครับแตกไปครับบัตเตอร์ไฟครับจังหวะนี้อ่า ดีนะครับเราไม่ตายนะเมื่อกี้เขาสับเราแต่เราไม่ตายนะเราตายเนี่ยเขาอาจจะไหลได้นะครับบัตเตอร์ไฟนะ ของเราก็ใกล้เต็มแล้วครับเตรียมเกาะเกิดแล้วครับจังหวะนี้ ป้อมกลางว่ายังไงตอนนี้เหลือสองตัวแล้วเหลือโจ๊กเกอร์คีซี่นะสกัดเอ้ยโจ๊กเกอร์ตีผมอ่าแล้วผม flick ออกมาเลยนะตีโยกเข้ามาป้อมบนอีกอ่าแล้วป้อมบนต่อครับ ป้อมบนต่อสกัดว่ายังไงเหลือคุณคนเดียวแล้ว ก่อนเราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้อ่าตีบ้านไปครับตีบ้านไปโอเคครับเกมนี้ก็จบนะเดี๋ยวไปดูสกอร์ครับเดี๋ยวจะมีอีกเกมนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจะได้แบบเข้าใจเลยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทำให้ดูสองเกมเลยนะเราก็ได้แต้มมาสี่สิบหกนะครับบวกแต้มมาสิบหกโล่ตอนนี้ผมยังไม่ตันนะโล่ยังเป็นโล่เงินอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสกอร์ครับ ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบสองดาวนะเราได้เป็น เอ็ม วี พี นะครับคะแนนอันดับหนึ่งนะได้มาคะแนนอันดับหนึ่งมานะครับก็เป็น เอ็ม วี พี ของทีมเลยนะครับ อ่า ก็คะแนนตามนี้นะครับได้เป็น สิบสามจุดห้า คะแนนครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกเกมต่อไปครับ โอเคครับเกมที่สองนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับมาเคลียร์คลิปให้จบก่อนนะหาเวลให้สองก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปที่อื่นนะเกมนี้ก็มาเจอโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมครับโจ๊กเกอร์มาแล้วตรงกลางผมเห็นเขามีประเด็นกันเมื่อกี้นะครับผมจะวิ่งไปรับซะหน่อยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ยังไงครับแล้วผมยิงยัดไปแบบโอ้โหโดนเต็มๆครับจังหวะนี้ตีตีได้ kill หรือเปล่าได้ kill หรือเปล่าเรียบร้อยครับรอเลี้ยวได้ kill ไปนะครับเป็น first blood ของเกมนี้นะ เออแล้ว buff ฟ้ายังไม่ตีด้วยนะคีล่าไม่รู้ว่าฟาร์มแดงหรือเปล่าเอ้ย คีล่าฟาร์ม creep เล็กก่อนนะแต่ว่า buff ฟ้ายังไม่ตีนะอ่าผมก็ยิงต่อคีล่าไปแก๊กตีซะด้วยผมยิงไหลๆเข้ามาเลยจังหวะนี้นะครับคีล่ายังไงเห็นเลือดนิดเดียวแตกครับ kill แรกของเราอ่าแล้วก็รอเลี้ยวได้ buff ฟ้าไปนะครับ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยีน่ามาอีกยีน่ามาอีกเจ็บครับครึ่งหลอดไปแล้วผมว่าจะใส่อยู่นะเมื่อกี้แต่ว่ามันหมดแล้วนะเราก็เป็น carry นะต้องอาศัยคนอื่นด้วยนะต้องอาศัย roam อาศัย mage ด้วยอ่าเราถอยมาก่อนแล้วกันเล่นไม่ได้เราก็มารับ creep ต่อครับมารับ wave ต่อนะหาตังจาก creep ก่อน wave นี้ก็น่าจะเวลสี่แล้วแหละอ่า เวลสามแล้วโอเคครับเวลสี่แล้วครับเดินเลยครับหาที่เล่นเลยครับทีนี้จะไปเล่นตรงไหนดีไม่มีที่เล่นเลยนะครับ mage เขาเป็นลูเมียด้วยงั้นก็ฟาร์มไปก่อนไม่มีที่เล่นก็ฟาร์มกันไปก่อนครับ รอมังกรนะ ต้นเกมเนี่ยพยายามแบบรอเก็บมังกรช่วยป่าก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีป่าเขาแบบตีคนเดียวมันก็ช้านะถ้ามี carry ตีช่วยมันก็ไวขึ้นนะ อืม ยิงมังกรช่วยป่าไป พยายามช่วยหน่อยนะครับใครที่เล่น carry นะพยายามช่วยอ่าเอา object หน่อยนะช่วยป่า object หน่อยนะ อืมจะได้ไวขึ้นเอ้ยยังไงโจ๊กเกอร์จังหวะนี้กดสองไปแล้วด้วยแก๊กดึงมาดีแก๊กดึงมาดีเอ้ยแบบนี้ยัดแบบนี้หลุดหรือเปล่าแบบนี้อ่าไม่ต้อง ulti นะ skill หนึ่งยัดเข้าไปเลยแก๊กได้ kill นะจังหวะนี้เอ้ยถ้าผมได้ kill นี่ผมรวยเลยเนี่ย สกอร์ตอนนี้ก็ kill ไปหนึ่งนะครับ assist สองนะน่าจะหลุดนะครับเมื่อกี้โจ๊กเกอร์น่าจะหลุดพอดีนะแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเราเลยนะครับ อืมเน็ตมีปัญหาเน็ตมีปัญหา อ่าเคลียร์ creep ต่อไปครับ ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นครับตรงป่าฝั่งเขานะเอ้ยต้นไม้ติดแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับเรายิงเลยยังไงครับจังหวะนี้ยิงเข้าไป ulti ยัดเข้าไปอ่ารอเลี้ยวรอเลี้ยวฝากด้วยรอเลี้ยวเรียบร้อย ไอ้แทงเลือดให้หน่อยจะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วโอเคครับเขาก็ไม่ยอมนะเขายอมเขาให้เราแทงนะเออ จะเดินอ้อมก็ไม่ได้อะอยากเดินทางนี้อ่ะเอาดีนะครับโอเคครับหลังจากที่ อ่าเราได้ assist มาสามนะตอนนี้การเงินเราก็เริ่มดูดีนะโจ๊กเกอร์มาต่อ ถ้าแก๊กดึงโดนเนี่ยโอกาสตายก็มีนะครับโจ๊กเกอร์แล้วป้อมจะแตกเอ้ยแก๊กดึงโดนครับแล้วไม่มีดูดหรือเปล่าโอ้โหโจ๊กเกอร์ตีสวนไปครับแล้วรอดไปได้นะจังหวะนี้ต้นไม้มาซะด้วยไม่ได้ป้อมด้วยครับเราต้องโดดออกก่อนนะครับไม่งั้นโดนตบครับ แก๊กเลื่อนโลมากครับตอนนี้ครับยังไงยังไงเอ้ยดึงโดนซะด้วยครับ โอ้แล้วเลือดเราน้อยแต่เราได้ kill ครับเป็น kill ที่สองของเรานะแก๊กดึงมาเรายิงไปเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ skill ด้วยนะครับ เน้นเป็นการยิงนะครับเมื่อกี้นะครับคือยิงก่อนนะค่อยแบบอ่า ค่อย skill หนึ่งนะไม่งั้นมันมันไม่ค่อยโดนทุกคนคือเราเล็งก่อนนะเล็งก่อนยิงเล็งก่อนแล้วค่อยแบบอ่า skill หนึ่งนะครับยัดเข้าไปนะไม่งั้นมันไม่ค่อยโดนนะทุกคนถ้าใครจะเล่น Hayate นะก็แนะนำไว้เลยข้อนี้อีกข้อหนึ่งก็คือการเล็งอ่ะมันสำคัญมากๆนะแบบ skill หนึ่งมั่วมันขัดมันหยุดไม่ได้แล้วอ่ะมันมันแบบ กว่าจะ cooldown เสร็จด้วยก็คือแบบถ้าไม่โดนก็คือไม่โดนเลยครับต้องเล็งให้ดีนะ อ่ะ หลังจากกลับบ้านไปเราก็ต่อครับหาตังต่อที่เลนล่างนะเลนซึ่งเป็นเลนของเรานั่นแหละนะครับเป็นเลนมังกรนะถามว่าทำไมมาอยู่เลนมังกรว่าต้นเกมเนี่ยมังกรเนี่ยมันมันมันคุ้มกว่านะครับถ้าเราแบบต้นเกมเอา Dark กับมังกรเนี่ยเอามังกรดีกว่าแต่หลังจากแปดนาทีไปเนี่ยเราเอา Dark นะครับเราจะสลับเลนไปอยู่เลน Dark Slayer นะครับถ้าป้อมยังไม่แตกนะ โอเคครับโอเคต้นไม้ว่ายังไงผมมีทารอนนะต้นไม้โอ้แล้วยิงโคตรแรงครับตอนนี้มีทารอนแล้วนะยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่นะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ เอายังไงยังไงลูเมียจังหวะนี้ต้นไม้ต้นไม้แล้วผมยิงฟรียิงฟรี skill หนึ่งยัดเข้าไปแตกเรียบร้อยครับวันนี้คีล่ามีโจ๊กเกอร์ลูเมียแล้วผม ulti ยัดเข้ามาแล้ว flick ตามเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบได้ quad kill อีกรอบแล้วนะครับอันนี้คือ rank แบบ ยี่สิบกว่าดาวนะดาวสูงสุดเนี่ยสี่สิบกว่าดาวแล้วนะครับอันนี้นะเกมนี้นะ โอ้โหมีแก๊กบอกว่าฮายาโปครับผมไม่ได้โปนะผมไม่ได้โปนะคือจังหวะมันได้จริงๆเมื่อกี้คือเราแบบยิงต้นไม้อะด้วยทารอนนะมันมันแล้วต้นไม้อะเงินน่าจะน้อยด้วยผมแบบรวยด้วยนะครับก็เลยแบบยิงเขาแรงแล้วจังหวะที่แบบเขาหมดแล้วอ่ะผมก็เลย ulti ยัดเข้ามาเลยนะ คือเป็นคีล่าด้วยนะครับ ป่าฝั่งเขานะก็เลยขัดผมไม่ได้นะจังหวะนี้ผมยิงอีกทีเรียบร้อยครับต้นไม้ครับเป็นคิวที่หกของเราแล้วโอ้แล้วผมจะออกได้ไหมยิงสวนไปแล้วโดดออกมาโอเคครับ ถ้าไล่มาก็แตกเองครับเมื่อกี้ครับว่า skill หนึ่งเนี่ยเราก็ยิงสวนได้นะครับบางจังหวะจังหวะที่เขาไล่นะฮายาเนี่ยเป็นตัวที่แบบบางทีเนี่ยถ้าไล่เขาเนี่ยตายเองนะอ่าผมก็เลยแบบรู้นะครับว่าแบบตัวไหนเข้าถึงตัวบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออ ก็เลยแบบยิงสวนไปนะครับยิงสวนไปก่อน นะคิวได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับยิงสวนไปก่อนใน solo dark ไปอีกทีหนึ่งนะว่าเรามีทารอนนะครับชิ้นที่สองนะครับก็นี่เลยนะครับสัตว์ลิกสติงนะครับ เป็นดาบคินะเพิ่มความแรงของคีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการตีนะ อ่าหาตังไปนะครับตามป่าตามอะไรเนี่ยหาได้หมดนะครับถ้าป่าเราไม่ฟาร์มเราก็ฟาร์มเองซะเลยนะครับเพื่อความรวยนะครับจะได้แบกทีมได้นะ ยังไงครับมีประเด็นหรือเปล่ามีประเด็นหรือเปล่านี้เรามาแล้วมาแล้วยังไงยังไงเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหมี ulti ยัดครับอืมน่าจะไม่มีอะไรครับ แต่ฝั่งเขาตายไปสามแล้วครับเราอ่ะไม่มีอะไรว่าเรามาไม่ทันนะเขาใส่กันไปยับแล้วนะครับแล้วป่าเราเป็นแบบ อ่าตัวใหม่ด้วยนะครับเป็นบินโล่นะครับมันก็เลยเก่งนะเพราะว่าตัวนี้มันต้นเกมมากๆนะครับ เฮ้ยมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่อ้าวป้อมก่อนขอให้ได้สักป้อมหน่อยไม่น่าจะได้นะครับคลิปหมดแล้วนะ คลิปหมดแล้วนะแต่ถ้ามีคลิปอ่ะคลิปแทงให้อ่ะเราสามารถเอาป้อมได้ครับเมื่อกี้ครับ ไม่เป็นไรครับ buff แดง ยังอยู่ buff แดงยังอยู่แล้วป่าจะให้เราไหมเนี่ยป่าวิ่งมาแบบนี้อืมขอหน่อยก็ไม่ได้นะใจร้ายจังเลย ฟาร์มต่อไปครับฟาร์มต่อไปนะครับเน้นหาตังค์เป็นหลักนะถ้าเล่น carry นะครับแบบพอ late มาเนี่ยเราแบกทีมได้นะ โจ๊กเกอร์ก็ไม่กล้าผมอะไรเอ้ยแก๊กดูดจังหวะนี้ผมยิงยัดเข้าไปยิงยิงแตกไปหนึ่งครับยีน่าครับแล้วลำมาโดนขัดโอ้โหแล้วผมแตกครับช็อตนี้ ใจร้อนเกินไปนะอ่าแต่ว่าบิโลเก็บมาหมดแล้วครับแล้วก็รอเลี้ยวครับตามเก็บครับ รอเลี้ยวตามเก็บโจ๊กเกอร์ด้วยครับฝั่งเขาตายไปถึงสี่ตัวนะโอเมนยังดันล่างอยู่นะครับเอ้ยคีล่ายังไง ยังไงคีล่าอ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเมนดันยาวขึ้นไปแล้วนะครับสกอร์เราก็อยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเมื่อกี้โดน shutdown ไปเลยนะน่าจะโดนต้นไม้ขัดนะเมื่อกี้ตอนที่ผม ulti ยัดเข้าไปนะ พลาดเลยนะ ถ้าแบบเรายิงเฉยๆเนี่ยเราไม่ตายนะเมื่อกี้อะ เราไม่ตายนะทุกคน ถ้าแบบยิงเฉยๆนะ โอเค เกิดมาก็ต่อครับ อ่า หาตังต่อ อ่า รอ Dark Slayer นะ จะได้ขึ้นบ้านได้นะ เห็น creep กลางก็วิ่งไปเลนกลางเลยครับ อ่า creep กลางมีอยู่ เราพยายามดู minimap ด้วยนะครับ minimap อะ พยายามดูด้วยว่าแบบ creep เรามันสูงแค่ไหนแล้วนะครับ เลนไหนต่ำเลนไหนสูงอะ พยายามดู minimap นะ มันจะได้แบบ อ่า ไม่ทำให้เสียป้อมง่ายนะ ถ้าเราแบบเห็น creep เข้าป้อมเราอย่างเงี้ย อ่า มันกำลังจะมาอย่างเงี้ย เราก็ไปไปรับนะครับ ไปรับ อย่าให้ creep มันดันเข้านะครับ โอเค มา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 เอา Dark Slayer จะได้จบเลยเกมนี้ ไม่อยาก late ไม่อยากยืดเยื้อนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาเร็วมาเร็ว อันนี้ก็ตีแดงไปนะครับ ถ้าเรามีแดงเนี่ยเราสามารถแบบ ตี slow จังหวะนี้ จังหวะนี้แก๊กดูด แก๊กดูดยังไงแตกไปครับยีน่า แล้วผมไม่ได้ skill นะเมื่อกี้ผมยิงอย่างเดียวนะ ยิ่งยิงเยอะยิ่งเจ็บเยอะครับ ยิ่งยิงเยอะยิ่งเจ็บเยอะนะ Hayate เนี่ย อ่า มี buff แดงด้วยตอนนี้ยังไง อ้าว Dark โอเคครับ ป่าเรา solo Dark มาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะปล่อย Dark เลนไหน ปล่อยเลนล่างนะครับ เหตุผลที่ปล่อยเลนล่างน่าจะเป็นเพราะว่า creep ล่างมาดันสูงนะครับ อ่า creep ล่างฝั่งเขาดันสูง เอ้ยต้นไม้เจ็บ เจ็บ ตี ตี เอ้ยแล้วตีแบบนี้ ยังไง โอ้โห ออกไปได้นะ flick ออกไปได้นะครับ อืม เอาป้อมออกก่อนแล้วกันนะ ป้อมใครจะเล่นก็เล่นไป ผมเอาป้อมออกก่อนแล้วหายไปสามแล้วจังหวะนี้ ยังไงผมตียัดมาเลยคีล่าเรียบร้อยครับ แตกไป เหลือใครบ้าง เหลือใครบ้าง ต้นไม้ไถมาผม flick ออกนะเมื่อกี้ เกือบโดนเหมือนกัน อ่า ตีแตก ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย ยีน่าเรียบร้อยครับ เกมนี้เป็นเกมที่สองนะครับของการเล่นยานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามแสดงความเห็นด้วย ใครมีความเห็นแบบไหนนะครับ ออกของแบบนี้ดีไหมนะครับ หรือว่าเออเล่นไม่ดีตรงไหนก็อ่า คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไม่ว่านะ ถ้าไม่ดีผมก็จะนำไปปรับแก้นะครับ อ่า มาดูสกอร์กันครับเกมนี้นะครับ เราก็ได้แต้มมาสี่หกเหมือนเดิมนะ เกมนี้กี่ดาว เดี๋ยวดูก่อนว่ามันกี่ดาวนะ อ๋อ อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้ผมน่าจะตัดก่อนนะครับ อ่า ก็หลังจากที่ดูคลิปจบไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ วันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อยากดูตัวไหนนะครับ อยากให้เล่นฮีโร่ตัวไหนนะครับ อยากให้เล่นแนวไหน ขอมาได้เลยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอมาได้เลยนะครับ อยากเล่นตัวไหนนะครับ เม้นต์มาได้เลยนะครับ จัดให้อย่างไวเลยนะครับ ถ้าว่างอะนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้นะครับมารับชม ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ